วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ให้พลทหาร D-Day นะครับ รอแป๊บนึง โอเค เปิดเข้ามาเป็นอย่างนี้ รอแป๊บนึง ไปหลังบ้านนะ รอก่อน ก็เอากำลังโหลด เนาะ โหลดนานจัง โอเคครับรอเลยเลยกัน รอโหลดนะ โอเค โฆษณา ไม่อะไรเล่นเลย ก็เล่นเลย ดีเจ กำลังโหลดเนาะ โหไม่เอา ไม่เอา น่าจะเล่นเลย รับปืนต่อต้านแรงโน้มถ่วงโดยการเอาชนะ ระลอก25ในโหมดปกป้องฐาน เห็นแล้ว ปืนเราที่เราจะใช้คือ ปืนกลมือครับ โอเคเรามาดู โอ้ยโดนยิง หลายที่หลายที่ เดี๋ยว ปืนนี้จะไม่ได้เรื่องแล้วนะ โอเค โอ้ย โอ้ย โดนยิง
เราหมุนเรามาหลุมให้
โดนยิงก็แตกแล้วเนี่ย
มาหลุมเต็มหน้ารถเลย เท่าไหร่ก็ให้เราด้วยของขายบ้านน้ารวยก็
น่า
งามคนสด ยายบนไม่รู้ว่ามีฝักที่นั่นยายบนรู้นะมาเอาไปขายเขาเลยนะ เป็นกระสอบ
อืม โอ้พังหมดแล้ว มีอยู่แค่อาวุธใหม่ โอ้ยของพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไม่มีฝักนะปี
แต่จะไม่รอด
มันเละแต่มันก็แตกนะออกดอก
ฮึด
โชคดี
ฮึด
ดีแดง
โอ้โห
อะไรยันไปหมดนะ
ตายแล้วเนี่ย
ปลูกในรดน้ำเท่าไรมันเขียวสด รอเต็มโล
นี่แล้วเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย อ้าว หายไปไหนอะ คนนู้นก็ไม่มี น้ำแตก เราอยู่ไหนกันหมด เรามาหลบตรงนี้ ฟ้าผ่า โอ้ยแนวมันยิงอ่ะ ไหน
กันเราไม่ปลูก
ไหน อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น
อยู่ ไม้มาลุมมาขายไง <laughs> ไม้ดกแค่นี้
ไม่ได้อย่างนี้ต้องเอาหมดน้ำ
อ้าวก็มันเหมือนกันป่ะล่ะ
อยู่ตรงนี้ผม
บากใหญ่ๆมีใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูสิ
อยู่ไหนเนี่ย
ไหนก็ดีกันแน่ ก็ให้ขายมากนะ
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เฮ้ยอยู่ไหน ไหนก็แล้วครับ ตอนนี้ หาทั่วแล้วนะไม่เห็นจะมีเลย หรือตะหรือเซอร์ไปอีกไม่รู้ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนายอยู่ไหน ไว้ที่หลังแล้วกันนะถอนตัวเลย ผมอยู่ไหนไม่รู้อะ อย่าไปเล่นแคมเปญเลย นะครับ รอเล่นแป๊บนึง ไหน ทำแล้ว กลับที่เมนูหลักนะครับ ยูทา รถถังนะครับ คุยไปแล้วนะครับก็บอก จะลงจอดหรือเรือ ฮิกินหรือเปล่าครับกว่า 5,000 ลำถูกนำมาใช้ในการยกพลขึ้นบก ฆ่าศัตรูทุกคนไปไปไป ทางนี้ดีกว่าอันนี้จะหนักกว่านะ เอือตาย ไม่ตายนะครับ ใช้ชุดผสมผสานในระหว่างการต่อสู้เพื่อหลีกเลี่ยงความล้มเหลวและความตาย 12นะครับ การยิงถล่มด้วยปืนใหญ่2ชุดนะครับ อะไรเนี่ยดูพออะไรไม่รู้เนี่ย ก็รอแป๊บ เรือรบ BB-36 เคลียร์สนามเรื่อยๆไปไม่ทัน หน้าเรา ถูกกำจัดแล้ว มีแอบไปหาผมเดี๋ยวไม่พอแล้ว ขับสิ แบบนี้ ฐานวิ่ง นะครับ รีโหลดตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ หมึกหมดหมึกหมด ฐานวิ่ง เราเปลี่ยนปืนก่อน มาพวกเองได้ตายกันแน่สมใจ ว้ายถล่ม ล้มแล้วก็เป็นโกโก้ครัน โอ้ย โอ้ทหารวิ่ง ถล่มสลับคาไปเลย เปลี่ยนปืนนะครับ หัว อี เดี๋ยว อัสโล หาลุย จุด นี่ ยิงไม่สะใจเลยอะ เดี๋ยวแล้ว ไม่สะใจไม่สะใจ มีคนมือมา โอเคเป็นกระสุนเรียบร้อย นะวิ่งมาฝั่งนี้ นี่มัน เอาละมีคน เดี๋ยวชัยชนะ ถูกจับได้นะครับ ซุปเปอร์สายลับของฝ่าย อักษะถูกจับได้แล้วทำงานได้ดีมากทหาร เราคาดว่าจะมีข้อมูลข่าว กรองมากกว่านี้ในอีก1 ชั่วโมงกลับมาใหม่แล้วกัน รางวัลทั้งหมด เงินนะครับ125ไอ้น้ำเงิน120แล้วก็วัวอีก225นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ใครชอบไปเลย กดไลค์และ Subscribe ด้วย บ๊ายบาย